ชาวราศีเมถุนพบเจอกับอะไรลองเสี่ยงดูแล้วกันนะคะโอ้โห ได้ไพ่ต่างประเทศ
โอ้ดีครับ
ได้ไพ่ความพอใจ
อืม
ความพออกพอใจเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะคนที่เกิดราศีเมถุนได้ไพ่ The World
อืม
ใบนี้บ่งบอกหมายถึงโอกาสมากเลยเดือนนี้จะมีเป็นเรื่องของความโชคดีโอกาสแห่งชื่อเสียงเกียรติยศ
อืม
โอกาสแห่งชีวิตที่ดีในระดับหนึ่งของคนที่เกิดในราศีนี้เลย
ครับ
นะคะถ้าเป็นในเรื่องงานบอกได้เลยว่าคุณจะเข้าสู่โลกกว้าง
อืม
คุณจะมีโอกาสได้เปิดโลกกว้างให้กับตนเองหรือคนที่ทำงานประจำอยู่อาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายหรือมองกับองค์กรใหม่ๆที่ดูเติบโตและมีโอกาสในเรื่องของการพัฒนาหรือมีโอกาสในเรื่องของพัฒนาเรื่องของตำแหน่งที่ดูเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยราศี
อืม
เมถุน
เมถุน
นะคะเดือนนี้คุณก็จะมีเขาเรียกว่ามีข่าวดีเรื่องการทำงาน
ครับ
นะคะเดือนนี้คุณจะทำงานไปด้วยความรักความสนุกและมีความหวัง
อืม
เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตั้งอกตั้งใจทำกับสิ่งที่คุณมุ่งมั่นเพราะว่าเป้าหมายที่จะสำเร็จรอคุณอยู่ในข้างหน้าอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงิน
อืม
เดือนการเงินบอกเลยว่าเดือนนี้ก็ดีสำหรับคนที่อยู่ในราศีเมถุน
โอ้โห
คุณจะมีโชคดีคุณจะมีโชคฟุกๆเกิดขึ้น
อืม
นะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญสุนทานได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้มีโอกาสได้แบ่งปัน
อืม
ได้ทำบุญสุนทานนะคะหรือถ้าคนที่วางแผนเกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บทองเดือนนี้ก็อาจจะเก็บเงินจนวางเป้าหมายจนสำเร็จในการเก็บเงินจนได้ของชิ้นใหญ่อะไรมาจากน้ำพักน้ำแรง
อืม โอ
ก็ได้สำหรับราศีเมถุนนะ
้ ดีเลยทีเดียว
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะชัดเจนว่าเดือนนี้คนที่เกิดราศีนี้เขาจะค่อนข้างจะสบายสบาย
อืม
ไม่ซีเรียส relax เป็นการปล่อยอิสระซึ่งกันและกันคำว่าปล่อยอิสระในที่นี้หมายถึงไม่เครียดไม่กังวลอยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจนะคะที่ผ่านมาอาจจะเคยมีปัญหาพ่อแง่แม่งอนขี้น้อยใจกันแต่เดือนนี้เขาจะปล่อยวางเขาจะอยู่กันด้วยความเข้าใจแล้วจะมีความสุขจะลดปัญหาเรื่องการขัดแย้งนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เดือนนี้พัฒนาตนเองเพื่อให้ดูมีสีสันมากขึ้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ
อืม ครับ อืม อืม อืมแสดงว่าราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
โอเค ในทางที่ดีด้วย
เออรักสวยรักงามก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่ค่ะ